สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ขัดโลหะได้นะครับ ซึ่งอันนี้ขัดได้ทั้งรถยนต์ พวกสแตนเลสพวกเครื่องครัวอะไรอย่างนี้ได้หมดครับ ชื่อยี่ห้อคือวีนอนหลอดหนึ่งไม่แพงนะครับ หกสิบบาทเอง นี้เราจะมาเช็ดบริเวณตรงที่รถเนี่ยโดนฝนแล้วคือเป็นคราบดำๆอย่างนี้นะครับ อ่าเป็นคราบดำอย่างนี้ อุปกรณ์ก็คือผลิตภัณฑ์วีนอนหนึ่งชิ้น แล้วก็ผ้าสองชิ้นนะคะ เป็นผ้าแห้ง ผ้าผืนหนึ่งก็คือผ้าที่ใช้แล้ว ก็ได้นะครับ หรือว่าใช้ได้สองอันเลย อย่างแรกเราก็บีบวีนอนลงไปที่ผ้านะครับ บีบไปอย่างนี้ โดยไม่ต้องเยอะมาก ใช้ทีละนิด ขัดก็ออกแล้ว จากนั้นเราก็เอาผ้า ถูบริเวณที่เราจะต้องถูนะครับ มันก็ได้ค่อยๆจางออกไป นิดเดียวใช้ได้เยอะนะครับ อ่า เราจะใช้ก่อนล้างรถก็ได้ หลังล้างรถก็ได้ เพราะว่าเวลาเราล้างปกติทั่วไปเนี่ย เอ่อ ล้างน้ำแฟบหรือว่าแชมพูก็จะไม่ออก เห็นไหมครับ พอเราเช็ด อ่า เริ่มจะหมดแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราเอาผ้าแห้ง เช็ดซับอีกทีหนึ่ง เพื่อให้เกิดความเงานะครับ เรียบร้อยแล้ว ประหยัดอีกต่างหาก ขอบคุณมากนะครับ อย่าลืมติด เอ่อ อย่าลืมนำไปใช้กันด้วยนะครับ